สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็วันเด็กนะครับ วันนี้เราได้จัดนะครับ สาวสวยนะครับ ลงมานะครับ วันนี้เด็กๆนะครับ เอาใจเด็กๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เราได้จัดน้องแสนรักนะครับ ลงมาหาน้องๆนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เด็กๆนะครับ วันนี้เพราะว่าเป็นวันเด็กนะครับ เราได้จัดน้องแสนรักนะครับ กับแม่จิ๋มนะครับ มาหาน้องๆนะครับ วันนี้ แสนรักยินดีต้อนรับนะครับ ฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้เผื่อโตขึ้นนะครับ จะได้มารับนักท่องเที่ยวนะครับ น้องแสนรักของเรานะครับ นี่ก็จะมีแสนรัก แม่จิ๋มนะครับ แล้วก็ยายแนท แล้วก็ป้าเพนนะครับ ที่อยู่ข้างล่างวันนี้นะครับ พ่อใหญ่เปียกของเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังตกมันอยู่นะครับ นี่ วันนี้เราจัดสาวสวยนะครับ แสนรักนะครับ ลงมานะครับ มาหานักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยครับ น้องๆหนูๆนะครับ เด็กๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ สาวขี้อายครับ สาวขี้อาย หลบด้านหลังอย่างเดียวครับ สาวขี้อายนะครับ สาวขี้อาย นี่นะครับ น้องแสนรักของเรา ฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้เผื่อโตขึ้นนะครับ น้องจะได้ลงมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ จะได้ไม่ต้องมากับแม่จิ๋มนะครับ เผื่อแม่จิ๋มจะมีน้องอีกนะครับ เราก็จะได้พักแม่จิ๋มไว้ด้านบน แล้วก็จะพาน้องแสนรักลงมาเชือกเดียวนะครับ นี่ครับ ฝึกไว้ครับ เดี๋ยวก็รู้งานเองครับ น้องแสนรักของเรา ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ เราให้น้องแสนรักนะครับ วันนี้ลงมาต้อนรับเด็กๆนะครับ สำหรับ FC นะครับ หรือแม่ๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะเจอน้องแสนรักนะครับ วันนี้มาหาได้นะครับ วันเด็กวันนี้นะครับมาหาได้ เพราะว่าน้องแสนรักนะครับ ลงมานะครับ วันนี้ น้องแสนรักลงมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ต้อนรับน้องๆนะครับ สำหรับแม่ๆ FC ท่านใดนะครับ ที่ยังถามหาน้องแสนสวยอยู่นะครับ น้องแสนสวยของเรายังลงมาไม่ได้นะครับ น้องแสนสวยยังอยู่ในบ้านอยู่นะครับ อยู่บนบ้านนะครับ น้องยังเล็กนะครับ เรายังไม่ให้ลงมานะครับ ให้อยู่กับคุณแม่แสนดาวไปก่อนนะครับ ก็ต้องรออดใจรออีกนิดนะครับ วันไหนที่น้องแสนสวยลงมาได้นะครับ ผมก็จะบอกอีกทีนะครับว่า แสนสวยลงมาได้นะครับ เผื่อให้แม่ๆ FC หรือพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่อยากเห็นน้องแสนสวย อยากถ่ายรูปกับน้องแสนสวยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ถ้าวันไหนน้องแสนสวยลงมานะครับ วันนี้มาหาน้องแสนรักได้นะครับ วันนี้น้องแสนรักลงมานะครับ คู่กับแม่จิ๋มนะครับ นี่แสนรักของเราครับ แสนรักของเรานี่ก็เกิดจากการผสมเทียมนะครับ ลูกช้างเกิดจากการผสมเทียม น้ำเชื้อของคุณพ่อบิลลี่นะครับ หนุ่มเหนือนะครับ พ่อบิลลี่ของเราครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับ อาการก็ตกมันก็เริ่มที่จะหายแล้วนะครับ คุณพ่อบิลลี่ของเรา เปลี่ยนมุมบ้างครับ เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ เผื่อจะเห็นน้องแสนรักชัดๆนะครับ นี่แสนรักของเราครับ ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ วันนี้นะครับ ท่านใดที่จะมาหรือพาน้องๆหนูๆมานะครับ วันนี้เรานำตัวเล็กลงมานะครับ พาน้องแสนรักนะครับ ลงมาวันนี้นะครับ ก็เด็กๆนะครับ เอาใจน้องๆหนูๆนะครับ วันนี้ เพราะว่าเป็นวันของน้องๆนะครับ เป็นวันเด็กนั่นเองนะครับ เราก็จัดเลยนะครับ จัดน้องแสนรักลงมาเลยนะครับ วันนี้ นี่แสนรักตัวเล็กค่ะ มาคู่กับแม่จิ๋มนะครับ วันนี้ แสนสวยไม่ได้ลงนะครับ แสนสวยไม่ได้ลงมานะครับ แสนสวยยังอยู่บนบ้านอยู่นะครับ เอาใจน้องๆหนูๆนะครับ วันนี้คุณป้าจันเพนกับยายแนทก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ป้าเพนเป่าปากให้ฟังหน่อยเลย นี่ป้าเพนของเราก็เสียงยังชัดแจ๋วอยู่เหมือนเดิม เอาอีกทีเดียว อีกทีเดียวดังๆดิ เอาใจน้องๆหน่อยเร็ว เพนเอ้ย เป่าให้ฟังหน่อยเร็ว เพน นี่ ป้าเพนของเราก็ยังเป่าปากได้นะครับ ส่วนแสนรักก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ มาได้นะครับ แม่แม่ FC วันนี้นะครับ แสนรักลงมานะครับ วันนี้น้องแสนรักลงมาครับ สักวันเราคงจะเห็นแสนรักกับแสนสวยนะครับ ยืนคู่กันนะครับ แต่วันนี้ก็ให้ดูแสนรักไปก่อนนะครับ เพราะว่าแสนสวยยังเล็กอยู่นะครับ เรายังไม่เอาลงมา แสนสวยแค่ 8 เดือนเองนะครับ เรายังไม่กล้าพาน้องลงมาสักเท่าไหร่นะครับ ปล่อยให้น้องอยู่กับคุณแม่อยู่ด้านบนไปก่อนนะครับ
ช้างว่ายน้ำกี่โมง
ตัวต่อไปตัว ต่อไปตัวอะไรเล่นน้ำอ่ะ อะไรนะ
แม่จิ๋ม
โอ้
นี่นะครับ แสนรักของเราก็หลบอย่างเดียวนะครับ อายครับ น้องยังขี้อายอยู่นะครับ ไม่กล้าสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเรานะครับทำคลิปต่อๆไป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ
มาเร็ว มาป๋า